ในชั้นเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ โรงเรียนเทพ อุดม วิทยา บอสกำลังเร่งรีบ เขียนโปรแกรมเกม เพื่อให้ส่งครูปาล์มทันเวลาที่กำหนด นิว เพื่อนของเขา ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น ได้ให้เขาเห็นไฟล์โปรแกรมเกมของเขา แต่ก็เตือนไม่ให้คัดลอก
โอเค ฉันให้นายดูได้นะ แต่อย่าให้เหมือนกันไปล่ะ มันต้องแตกต่างกันนะ
อย่างไรก็ตาม บอสส่งโปรเจกต์ที่เกือบจะเหมือนกับของนิวเลย ครูปาล์มสังเกตเห็นความคล้ายคลึงกัน จึงได้สอนพวกเขาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ทางวิชาการ และความเป็นเจ้าของงาน บอส ได้ตระหนักถึงความผิดพลาดของตน จึงขอโทษนิว และทั้งสองก็เรียนรู้ถึงความสำคัญของการสร้างสรรค์ และการเคารพผลงานของผู้อื่น
นิว เราขอโทษนายด้วยนะ เราจะแก้งานใหม่ด้วยตัวเราเอง
เราไม่โกรธนะ แต่คราวหน้าบอกตรงๆดีกว่า เราช่วยได้ แต่ต้องช่วยแบบที่นายได้ลงมือเอง
การนำผลงานของคนอื่นมาใช้ โดยไม่ขออนุญาตหรือไม่ให้เครดิต นี่คือการละเมิดความเป็นเจ้าของนะ และถือว่าไม่ซื่อสัตย์ทางวิชาการด้วย สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ผลงานที่เสร็จ แต่คือกระบวนการเรียนรู้ และความซื่อสัตย์ในการสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองนะ